สวยเลยนะ คันหมอกลงยังคักเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม นกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม พุ้นเซียนเย สวัสดีพี่น้องนะ อาจารย์ยังหลับอยู่อาจารย์ ออกจากบ้านมาประมาณ 6 โมงเช้านะ มาซื้อ แวะซื้อโฟมกาแฟจักหน่อย มาสามคน เพิ่นไปซื้อกาแฟผู้หนึ่งอาจารย์ ไปมาป่าภูเขาไปแล้วอาจารย์ ยังหลับอยู่เนาะ โอ้ หมายสุดยอดเลยเนาะ ภูเขาลูกนั้นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย พาไปพุ้น ฮอดแล้วอาจารย์ โอ้ นกขันแซวซะอยู่ โอ้ แต่เสียงดีๆ เช็คหมายอาจารย์ ป่าทุเรียนหมดแล้ว เอามาลุ้นกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มาสองต่อมื้อนี้ เจ้าสองกับนกฝึก เสียงใหญ่ๆ ริวเกียมอาจารย์ โอ้ ภาพหมายพุ้น เซียนเพิ่น สวัสดีอาจารย์พี่น้องไอ้ตี้ โอ้ อันนี้ก็ตื่นแล้วบ่เนี่ย ฮะ <laughs> สภาพหมายพุ้นต้น เอา สิหมานบ่มื้อนี้ บรรยากาศมันได้อยู่เด้นี่ พุ้นเขาลูกนั่นพุ้นนะ นกที่อยู่แถวพุ้นแหละอาจารย์ เขาลูกนะ พี่น้อง เสียงใหญ่เฮ็ดแล้วพุ้น โอ้ย เอา สิหมานบ่มื้อนี้ เอา นี่เหรอ สองเลย มันหมานเนี่ย นั่น เห็นแล้วสอง จัดเลยสอง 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 ไป ต้องใส่ตัวนั้นมัน เฮ้ย สองจัดแล้ว วางมือบ่ทันเลย เจ้าสองใส่แล้วอ่ะเนาะ แน่นอนวะ
ขึ้นนะครับ ขึ้นต้นนำบ่ทัน สองไว้แท้
เร็วเร็วเร็ว โอ้ เอาขากล้องมานำมั้ง เสียบเลยบ่จ๊ะ กล้องก่อน กล้องก่อน ตั้งกล้อง ทีมงานมาแล้วพี่น้องพุ้น บ่ได้พอโต <laughs> มิดอินซีม <laughs> โอ้ย มีตัวหมานเลย นกอีแซวเขา โอ้ สองกับบ่หมาน กินแห้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แห้วตลอดเด้อ นกป่าหนีเบิด โอ้ จักไปขันอยู่ไส เออ ตอนเช้าก็จะว่าหลายอยู่ สวยมาแล้วเรียบร้อยเลย โอ้ เอาติล่ะ บ่ได้นกก็มาจดกันเองเฮา <laughs> โอ้ย บ่หมาน บ่หมาน นกป่าหนีเบิด ตาย จั่งใดเฮา ฮะ
เมืออันนะ เฮ็ดจั่งใด
กลับบ้านเนาะ <laughs> เบิดเรื่องเบิดราว โอ้ย
บ่หมานเลยเด้
หาความหมานบ่พ้อเลยมื้อนี้ จั่งใดสอง นกอีแซวเขา สันต้นได้เนาะ สันเหยียบแล้วมื้อเช้านี่ เอากล้องไปถ่ายตัวใหญ่ เสียงใหญ่ บ่ได้ถ่ายหมอสอง โอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่หมานแล้วมื้อนี้ กินแห้ว <laughs> โอ้ เป็นท่า จั่งใดเนาะ พี่น้องเอ้ย ครับ อาจารย์ก็สิได้กลับแล้วเนาะ บ่หมานอาจารย์ เจ้าสองมื้อเช้าเนี่ย สลับกันถ่ายกับเสียงใหญ่เนาะ เจ้าหลิว ไปถ่ายเจ้าหลิว เจ้าสองก็นกเข้าอยู่ แต่ว่านกอีแซวมันมากวนเนาะ ก็เลยรอบสองก็มาถ่ายเจ้าสองบัดนี้ ก็นกป่าก็บ่เข้าแล้วเนาะ โอ้ เสียดายอาจารย์เนี่ย ไปถ่ายเสียงใหญ่มื้อเช้า บ่ได้ตั้งกล้องใส่เจ้าสอง นกเข้าสองตัว โอ้ เขาลมจัดตัวนะ เสียงน้อยๆ อาจารย์ เสียดายเนาะ ไป โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวแก้มือใหม่ครับ ได้บ่ได้ก็มาคือเก่า ใจมัก <laughs> โอเคครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ